เรือตรวจการของรัสเซียได้ตรวจพบพวกมันแล้ว ปืนกลขนาด สิบสี่จุดห้า มิลลิเมตร ระดมยิงสกัดเส้นทางการบิน กระสุนพุ่งผ่านระหว่างโดรนสองลำในระยะใกล้ แต่โดรนเหล่านี้ไม่มีนักบินมีเพียงผู้ควบคุมที่เฝ้าดูภาพสัญญาณดาวเทียมจากบังเกอร์ใกล้กรุงเคียฟ ขีปนาวุธไอแฟสสามลูกถูกยิงออกจากเรือตรวจการ เดิมทีมันถูกออกแบบมาเพื่อต่อต้านเฮลิคอปเตอร์ ฝูงโดรนกระจายตัวออกจากกันบางลำไต่ระดับสูงขึ้นบางลำลดระดับลงต่ำติดผิวน้ำ ขีปนาวุธลูกหนึ่งสูญเสียการจับเป้าและพุ่งตกลงในทะเลบอลติก อีกลูกระเบิดขึ้นกลางอากาศโดยไม่สร้างความเสียหาย ระหว่างที่เวินฝูเหยามาดหน้าเจียงวี่ก็ชวนคุยเป็นพักๆ เวลาผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้วเฟยเหวยก็ยังไม่กลับมา เกือบจะห้าทุ่มแล้วเวินฝูเหยาแกะมาดออกเตรียมตัวจะเข้านอน เมื่อเห็นว่าเจียงวี่ยังไม่มีท่าทีว่าจะกลับเวินฝูเหยาจึงพูดเหน็บแนมขึ้นมา นี่ยังไม่ไปอีกเหรอหรือว่าทะเลาะกับหานหญิงจนโดนไล่ออกมา คืนนี้ไม่มีที่ซุกหัวนอนละสิ เจียงวี่พูดเสียงดังขึ้นมาทันทีเป็นไปได้ยังไง ผมแค่อยากอยู่เป็นเพื่อนคุณอีกหน่อยเท่านั้นเองถ้าคุณไม่อยากให้ผมอยู่งั้นผมไปก็ได้ ฉันแค่ล้อเล่นเอง นายจะจริงจังทำไม อีกอย่างฉันก็ไม่ได้ไล่นายสักหน่อย เวินฝูเหยาพูดต่อไม่งั้นนายก็นอนที่นี่สิ ยังไงพ่อฉันก็ออกไปคุยงานข้างนอก คืนนี้คงไม่กลับ นายไปนอนห้องเขาได้นะ อะไรนะ เจียงวี่สีหน้าเปลี่ยนทันทีคุณลุงออกไปข้างนอกหรือไปตอนไหน ก่อนหน้านี้เขาเฝ้าอยู่หน้าประตูคอนโดตลอดก็ไม่เห็นเวินฉีหวินขับรถออกไปเลย เวินฝูเหยาแปลกใจประมาณสองทุ่มครึ่งเพื่อนพ่อมารับไปน่ะเป็นอะไรไปทำไมนายดูร้อนรนจัง เจียงวี่พูดเสียงเครียดโทรหาคุณลุงเดี๋ยวนี้ถามว่าเขาอยู่ที่ไหน เวินฝูเหยาหยิบโทรศัพท์ออกมาอย่างงงๆตกลงมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เธอโทรออกแต่ไม่มีคนรับสายเวินฝูเหยาเริ่มรู้สึกกังวลขึ้นมาบ้างแล้ว เจียงวี่รีบเปิดกล้องวงจรปิดดูภาพย้อนหลังบริเวณหน้าประตูคอนโดทันที คุณรู้ทะเบียนรถเพื่อนพ่อคุณไหม ไม่รู้หรอก แต่คุ้นๆว่าเป็นรถออดี้สีเงิน จากภาพบันทึกช่วงสองทุ่มครึ่งมีรถออดี้เพียงคันเดียวที่เข้าออกคอนโด เจียงวี่ล็อกเป้าหมายแล้วและดูกล้องตามเส้นทางจนในที่สุดก็ระบุตำแหน่งรถได้ ชิงหยวนคลับ ผมต้องรีบไปเดี๋ยวนี้ เจียงวี่ดูร้อนรนมากเวินฝูเหยารีบพูดรอฉันเปลี่ยนชุดแป๊บหนึ่งฉันไปด้วย เจียงวี่เองก็ไม่วางใจให้เวินฝูเหยาอยู่บ้านคนเดียวทั้งสองจึงรีบบึ่งไปที่ชิงหยวนคลับ ระหว่างทางเจียงวี่โทรหาเฟยเหวยสารวัตรเฟยทางคุณเป็นไงบ้าง ผมดูศพแล้ว ยืนยันได้ว่าเป็นฝีมือของไต้อีซาน ผมคิดว่ามันมาถึงเมืองเทียนอวินแล้ว คุณลุงเวิร์นออกไปกับเพื่อนที่ชิงหยวนคลับตอนสองทุ่มครึ่ง ตอนนี้โทรไม่ติด ถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณรีบไปที่นั่นให้เร็วที่สุด แย่แล้ว เฟยเหวยตกใจโดนแผนล่อเสือออกจากถ้ำของไต้อีซานเข้าแล้วผมจะรีบไปเดี๋ยวนี้ เวิร์นฝูเหยาน้ำตาคลอเบ้าเจียงวี่ตกลงพ่อฉันเป็นอะไรกันแน่ เจียงวี่ปลอบใจตอนนี้ยังไม่แน่ชัดอาจจะแค่ดื่มหนักแล้วหลับไปที่คลับก็ได้คุณอย่าเพิ่งกังวลเราไปดูกันก่อน ไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงเคาน์เตอร์ต้อนรับของคลับ เวินฝูเหยาถามด้วยความร้อนใจรบกวนช่วยเช็คให้หน่อยค่ะว่าเวินฉีหวินอยู่ห้องไหน พนักงานต้อนรับปฏิเสธขอโทษค่ะนี่เป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าเราเปิดเผยไม่ได้ เวินฝูเหยาแย้งฉันเป็นลูกสาวเขาพ่อฉันอาจจะกำลังตกอยู่ในอันตรายคุณช่วยเช็คให้หน่อยได้ไหม ขอโทษจริงๆค่ะ คลับเรามีกฎห้ามเปิดเผยข้อมูลลูกค้าให้ใครทราบนอกจากตำรวจ เวินฝูเหยาโมโหจนตบโต๊ะถ้าเขาเป็นอะไรไปจริงๆเธอรับผิดชอบไหวเหรอ พนักงานยิ้มเยาะจะมาไม้นี้เหรอแม่สาวน้อย เธอมาผิดที่แล้วรู้ไหมว่าเจ้าของที่นี่เป็นใครนี่คือถิ่นของพี่ใหญ่ต้านแห่งแก๊งพยัคฆ์ทมิฬอยากลองดีเหรอ พนักงานตะโกนเสียงดังมีคนมาก่อกวน ทันใดนั้นชายฉกรรจ์นับสิบคนก็วิ่งออกมาเวินฝูเหยาตัวสั่นด้วยความกลัว เจียงวี่ตบหน้าผากตัวเองเกือบลืมไปเลยว่านี่มันถิ่นของตั้นหู ฝูเหยาคุณไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมโทรหาตั้นหูเอง สายโทรศัพท์ถูกต่อสายตั้นหูที่กำลังจิบชาอยู่ชั้นบนรีบวิ่งลงมาทันที เจียงวี่และเวินฝูเหยาถูกลูกน้องตั้นหูล้อมไว้ พนักงานต้อนรับคิดว่าเจียงวี่แค่โม้ว่ารู้จักลูกพี่จึงสั่งเสียงกลางไล่พวกมันออกไป สิ้นเสียงตั้นหูก็วิ่งกระหืดกระหอบมาตะโกนลั่นหยุดเดี๋ยวนี้ เหล่าลูกน้องก้มหัวพร้อมเพรียงลูกพี่ ตั้นหูมองพนักงานต้อนรับด้วยสายตาอำมหิตแล้วตวาดไล่นางนี่ออกไปซะ พนักงานต้อนรับอ้าปากค้างจ้ะ เจ้าของคะคือว่าพวกเขามัน ตั้นหูเสียงเข้มไม่ต้องแก้ตัวไสหัวไปซะยายตาถั่ว ขนาดมือหนึ่งแห่งเทียนอวินยังจำไม่ได้ พนักงานยิ่งงงหนักมะ มือหนึ่งแห่งเทียนอวิน พวกลูกน้องหน้าถอดสีโชคดีที่ลูกพี่มาทันไม่งั้นพวกเขคงไม่เหลือซากให้ใครเก็บ ตั้นหูหันมาฉีกยิ้มกว้างโค้งตัวทักทายน้องเจมาทำไมไม่บอกกล่าวล่วงหน้านี่มันเรื่องเข้าใจผิดอะไรกันเนี่ย เจียงวี่ตอบไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดหรอก เราแค่มาตามหาคน หาใครครับ เวินฝูเหยารีบตอบพ่อฉันค่ะ เขามาที่นี่ตอนประมาณสามทุ่ม ตอนนี้ติดต่อไม่ได้ฉันเป็นห่วงมาก ตั้นหูถามอย่างสุภาพขอโทษครับพ่อคุณชื่ออะไร เวินฉีหวิน ตั้นหูหันขวับไปถลึงตาใส่พนักงานต้อนรับยังจะยืนบื้ออยู่อีก รีบหาข้อมูลสิโว้ย พนักงานรีบเปิดคอมพิวเตอร์มือสั่นระริกละ ลูกพี่ไม่มีข้อมูลของเวินฉีหวินเลยค่ะ เจียงวี่ขมวดคิ้วเป็นไปไม่ได้ เขาต้องมาที่นี่แน่ๆเจียงวี่เห็นกับตาผ่านกล้องวงจรปิดว่าเวินฉีหวินเดินเข้ามาแถมรถก็จอดอยู่ที่ลานจอดข้างนอก ตั้นหูอธิบายน้องเจียงอย่าเพิ่งใจร้อนขับเรานอกจากห้องพักและลูกค้าที่มากินข้าวหรือนวดก็ไม่ต้องลงทะเบียนชื่อเดี๋ยวผมช่วยหาอีกแรง ตั้นหูพาเจียงอวีไปที่ห้องวงจรปิดโดยตรง ซอฟต์แวร์ของเจียงวี่ดูได้แค่กล้องสาธารณะแต่ดูวงจรปิดภายในไม่ได้ เมื่อดูกล้องในล็อบบี้ก็เห็นเวินฉีหวินมาทานข้าวกับเพื่อนที่ห้องส่วนตัวชั้นบนจริงๆเจียงวี่และเวินฝูเหยารีบขึ้นไปทันที ในห้องส่วนตัวเพื่อนของเวินฉีหวินฟุบหลับอยู่บนโต๊ะเหมือนคนเมาแต่กลับไม่พบเวินฉีอวิน คุณอา คุณอาคะพ่อหนูอยู่ไหน เวินฝูเหยาเข่าตัวชายวัยกลางคนแต่ไร้การตอบสนอง เจียงวี่บอกไม่ต้องเรียกหรอกปลุกไม่ตื่นหรอกครับ น้ำตาเวินฝูเหยาไหลพรากพ่อฉันหายไปไหนกันแน่ สีหน้าเจียงวี่เคร่งเครียดขึ้นเรื่อยๆตั้นหูเองก็เริ่มกังวลเพราะดูออกว่าความสัมพันธ์ของสองคนนี้ไม่ธรรมดาขืนเกิดเรื่องในถิ่นเขาเขาคงซวยแน่ ตั้นหูเรียกพนักงานเสิร์ฟเข้ามาตวาดคนในห้องนี้หายไปไหน พนักงานเองก็งงพวกเขาไม่รู้เลยว่าคนข้างในออกไปตอนไหน พี่ตั้นอย่าเพิ่งโมโหใส่พวกเขาเลยเราไปดูกล้องย้อนหลังกันดีกว่า พวกเขากลับไปที่ห้องวงจรปิดย้อนดูภาพช่วงสามทุ่มครึ่ง มีชายชุดดำเดินเข้ามาในล็อบบี้ทันใดนั้นสัญญาณภาพก็ตัดไป ตั้นหูเหงื่อแตกพลักทุบโต๊ะคอมดังปังบัดซบ กล้องมาเสียอะไรตอนนี้วะ ประมาณสิบนาทีต่อมากล้องกลับมาทำงานเห็นเพียงแผ่นหลังชายชุดดำกำลังประคองคนคนหนึ่งออกไป เจียงวี่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าชายชุดดำคือเต้อีซานและที่กล้องดับก็เป็นฝีมือมัน ตั้นหูปาดเหงื่อเย็นๆน้องเจียงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมจะเรียกพนักงานทุกคนมาสอบสวนต้องมีคนเห็นบ้างแหละ ไม่ต้องหรอก ผมรู้แล้วว่าเขาอยู่ที่ไหนพี่ตั้นรบกวนด้วยนะวันหลังผมจะเลี้ยงข้าว ไม่รบกวนเลยน้องเจียงมีอะไรให้ช่วยบอกได้เลยนะ เจียงวี่ลากเวินฝูเหยาออกมาให้เธอเป็นคนขับรถโดยเขาเป็นคนบอกทาง ใต้อีซานปิดกั้นกล้องของคลับได้แต่ปิดกั้นกล้องสาธารณะทั้งหมดไม่ได้ เมื่อเจียงวี่เช็คกล้องตามเส้นทางพบว่าหลังจากใต้อีซานออกจากคลับมันไม่ได้หลบเลี่ยงกล้องตามถนนเลยราวกับจงใจทิ้งร่องรอยไว้ ยี่สิบนาทีต่อมาพวกเขาขับออกนอกเมืองเวินฝูเหยาจอดรถที่ทางสามแพร่ง แถบชานเมืองกล้องวงจรปิดน้อยมากเจียงวี่ลงจากรถยืนนิ่งที่ทางแยก รอบข้างไม่มีกล้องไม่รู้ว่าใต้อีซานไปทางไหน เวินฝูเหยาตาแดงก่ำเจียงวี่มันเป็นใครทำไมต้องจับพ่อฉันไป เจียงวี่ไม่รู้จะอธิบายยังไงได้แต่บอกว่าขอโทษนะเป็นเพราะผมปกป้องคุณลุงได้ไม่ดีเอง เจียงวี่อยากขอโทษเลยช่วยตามหาพ่อให้ที ฉันเหลือพ่อแค่คนเดียวฉันเสียเขาไปไม่ได้ฮือ เจียงอวียืนนิ่งสัมผัสได้ถึงไอสังหารเบาบางที่หลงเหลืออยู่ ทางนี้ ทั้งสองรีบขึ้นรถเจียงวี่แผ่พุ่งสัมผัสวินตามรอยไอสังหารไป จนกระทั่งมาถึงลานรกร้างแห่งหนึ่งข้างหน้าไม่มีทางไปต่อ แต่ภายใต้แสงจันทร์เขาเห็นเงาดำอยู่ไกลๆรอผมอยู่บนรถนะ เจียงวี่ลงจากรถคนเดียวเวินฝูเหยาจะตามลงมาแต่เขาห้ามไว้ อย่าลงมาล็อกประตูรถให้ดี ผมสัญญาว่าจะพาคุณลุงกลับมาอย่างปลอดภัย เขาเดินลุยดงหญ้ารกเข้าไปถ้าเขายังอยู่แค่ขั้นกระดูกโลหิตระดับหนึ่งเขาคงไม่กล้าเสี่ยงขนาดนี้ แต่ตอนนี้ไม่เหมือนเดิมแล้วเขามั่นใจว่าจะปกป้องเวินฝูเหยาและฆ่าไอ้หมอผีใต้อีสานได้ เดินไปได้สามร้อยเมตรเงาดำนั้นก็ชัดเจนขึ้น ใต้อีซานในชุดคลุมดำค่อยๆเงยหน้าขึ้นเผยใบหน้าอัปลักษณ์และรอยยิ้มชั่วร้าย เวินชีวินนอนอยู่แทบเท้ามันบนหน้าผากแปะยันสะกดวิญญาณเอาไว้ แกมาช้ากว่าที่คิดนะไต้อีซานพูดเสียงแหบพร่าอย่าเยือก แกจงใจล่อฉันมาที่นี่สินะ เห็นชัดว่าไต้อีซานรอเขาอยู่การที่มันไม่ปิดบังสัญญาณกล้องและทิ้งไอสังหารไว้ก็เพื่อให้เจียงวี่ตามมาถูก ไต้อีซานหัวเราะเย็นข้าเคยบอกแล้วว่าเราจะได้เจอกันอีก ครั้งนี้หน่วยปราบมารก็ช่วยแกไม่ได้ เจียงวี่เผชิญหน้าอย่างมั่นใจไม่มีความตื่นตระหนกแม้แต่น้อย ศพที่ทะเลสาบตะวันออกก็ฝีมือแกสินะจงใจล่อเฟยเหวยออกไป เฟยเหวยอยากจับข้าไม่ง่ายหรอก แต่เขากำลังมาที่นี่ เขามาไม่ได้หรอก แกคิดดูสิระหว่างหนึ่งชีวิตกับสิบชีวิตเขาจะเลือกทางไหน ทันใดนั้นเฟยเหวยก็โทรหาเจียงอวีน้องชายทางนายเป็นไงบ้าง ฉันอาจจะไปไม่ทันนะไต้อีซานจับชาวบ้านไปสิบคนฉันต้องไปช่วยพวกเขาก่อน จับตัวเหรอ แต่มันอยู่ตรงหน้าผมเนี่ย อะไรนะ อยู่ตรงหน้านายเหรออย่าเพิ่งปะทะกับมันนะถ่วงเวลาไว้รอฉันไปช่วย เฟยเหวยรีบวางสายไต้อีซานหัวเราะอย่างผู้ชนะ เฟยเหวยโทรมาสินะคนสิบคนนั้นโดนข้าใช้วิชาค่ายกลกักมังกรผนึกไว้มีแค่เฟยเหวยเท่านั้นที่แก้ได้ แกอย่าหวังว่าเขาจะมาช่วยแกเลย เจียงวี่พูดเรียบๆจริงๆแล้วเป้าหมายของแกคือฉันมาตลอดสินะ ตอนแรกก็ไม่ใช่หรอก แต่พอข้ามาถึงเมืองเทียนอวินก็เจอเรื่องน่าสนใจเข้าแกดันไปห่วงใยความเป็นตายของคนอื่น แกเลยซ้อนแผนล่อเฟยเหวยออกไปแล้วล่อฉันมาที่นี่ แต่ทำแบบนี้สิ่งที่แกวางแผนไว้ในเมืองเทียนอวินจะไม่สูญเปล่าเหรอ เมื่อเทียบกับตัวแกแล้วคนพวกนั้นข้าไม่สนหรอก ดูท่าทางแกมั่นใจว่าจะชนะข้าได้สินะ ไต้อีซานค่อยๆยกมือขึ้นหมอกดำม้วนตัวก่อรูปเป็นมนุษย์หมอกสี่ตน พร้อมกันนั้นมันก็สะบัดแขนเสื้อตะปูยาวสีดำสี่เล่มลอยอยู่ตรงหน้ามนุษย์หมอก พริบตาเดียวพวกมันก็พุ่งเข้าล้อมเจียงวี่ทั้งสี่ทิศไอสังหารพวยพุ่งพุ่ง ไต้อีซานยิ้มเหี้ยมฉากนี้คุ้นๆไหมวันนี้ข้าจะใช้ความเร็วสูงสุดฆ่าแกจะไม่ให้เจ็บปวดนานร่างกายผู้ฝึกตนต่างจากคนธรรมดาต่อให้ไม่ตายทรมานแต่ไอสังหารที่อัดแน่นก็รุนแรงกว่าร้อยเท่า มนุษย์หมอกสี่ตนยืดแขนออกมาราวกับเถาวัลย์พันแข้งพันขาเจียงอวีไว้ ไต้อีซานชะงักเล็กน้อยแปลกใจที่เจียงวี่ไม่ขัดขืนหรือว่ายอมจำนนแล้ว เถาวัลย์ดำพันรัดตัวเจียงวี่ช้าๆไต้อีซานระวังตัวมากไม่รู้ว่าเจียงวี่มาไม้ไหน ทำไมแกไม่ขัดขืนไต้อีซานนอดถามไม่ได้ เจียงวี่ตอบหน้าตาเฉยไม่ขัดขืนแล้วแกไม่พอใจเหรอ ไต้อีซานระแวงกว่าสัมผัสวิญญาณไปรอบๆแต่ไม่พบสิ่งผิดปกติ แกแกล้งทำเป็นใจเย็นเพื่อขู่ข้าเหรออย่าฝันไปหน่อยเลย ฮ่าฮ่าเจียงวี่หัวเราะลั่นทำไมฉันต้องขู่แก แกต่างหากที่หลอกตัวเองเข้ามาเสียลังเลใช้ตะปูดำนั่นเจาะหัวฉันเลยหรือว่าไม่กล้า ไต้อีซานตวาดลั่นดีดนิ้วสั่งการตะปูดมินสีเล่มพุ่งเข้าใส่เจียงวี่ราวกับลูกธนู ตะปูอาบไปด้วยเลือดของผู้คนนับไม่ถ้วนหมายจะปลิดชีพเขาในคราเดียว ทันใดนั้นพลังมหาศาลก็ระเบิดออกจากร่างเจียงวี่ฉีกกระชากเถาวัลย์หมอกดำจนขาดสะบั้น มนุษย์หมอกทั้งสี่สลายกลายเป็นควันเจียงวี่ตีลังกากลับหลังหลบตะปูทมิฬได้อย่างเฉียดฉิว เป็นไปได้ยังไง ไต้อีซานตาถลนไม่อยากเชื่อสายตา เจียงวี่ที่มีแค่ขั้นกระดูกโลหิตระดับหนึ่งเอาอะไรมาหลุดจากพันธนาการของหมอกดำได้ทันทีแบบนั้น ฟุบ เจียงวี่พุ่งตัวออกไปราวกับสายฟ้า ไต้อีซานถอยกรูดด้วยความตกใจรีบเรียกตะปูทมิฬกลับมาป้องกันตัว แต่เป้าหมายของเจียงวี่ไม่ใช่ตัวมัน เขาพุ่งไปอุ้มเวินฉีหวินออกมาวางในที่ปลอดภัยแล้วฉีกยันสะกดวิญญาณบนหน้าผากออก เขามองไต้อีซานจากระยะไกลมุมปากยกยิ้มเจ้าเล่ห์ ไต้อีซานตะลึงงันเวลาสั้นๆแค่นี้ แกทะลวงด่านได้งั้นหรือมิน่าละถึงได้อวดดีนัก ที่แท้เจียงวี่มั่นใจว่าหลุดจากพันธนาการได้เลยยืนเฉยๆเจียงวี่เย้าเยี้ยถ้าไม่ทะลวงด่าน แกคิดว่าฉันจะกล้ามาหาแกคนเดียวเหรอ วูบบก ร่างเจียงวี่ปกคลุมด้วยแสงสีม่วงอ่อนพลังปราณพลุ่งพล่านราวกับคลื่นยักย้าย ม่านพลังป้องกันของไต้อีซานแตกกระจายมันถอยร่นไปหลายก้าวหน้าซีดเผือด ขั้นกระดูกโลหิตระดับสาม เวลาแค่นี้แกเลื่อนได้ถึงสองระดับย่อย แก แกทำได้ยังไงหรือว่าแกก็ใช้วิชามาร อย่าเอาความคิดต่ำทรามของแกมาตัดสินคนอื่นรู้จักคำว่าอัจฉริยะไหม เจียงวี่ยิ้มเยาะแกอุตส่าห์ลงแรงฆ่าคนบริสุทธิ์ไปตั้งเท่าไหร่ได้แค่ขั้นสองแต่ฉันน่ะเหรอทะลวงขึ้นขั้นสามได้สบายๆฟังแล้วเจ็บใจไหมล่ะ ไต้อีซานแทบกระอักเลือดตายเจียงวี่ใช้วาจาเชื่อเฉือนหัวใจได้เจ็บแสบ มันต้องหลบหลบซ่อนๆฝึกวิชามารเสี่ยงโดนหน่วยปราบมารล่าแต่เจียงวี่กลับก้าวหน้าเอาเอาภายในสองวัน แน่นอนว่าเจียงวี่ได้สมพันปีลายแดงมาช่วยแต่เขาพูดข่มขวัญไปงั้นแหละ อากก ไต้อีซานคำรามลั่นมันเจ็บปวดกับปมด้อยเรื่องพรสวรรค์มาตลอด สักวันข้าจะฆ่าแกกับมือ พูดจบมันก็หันหลังหนีมันรู้ตัวดีว่าสู้เจียงวี่ที่ระดับสูงกว่าไม่ได้ขืนยื้อเวลาเฟยเหวยตามมาทันมันตายแน่ แต่เจียงวี่ไม่มีทางปล่อยมันหนี ร่างเขาพุ่งไปดุจสายลมเพียงไม่กี่อึดใจก็ตามทัน ปัง เขาซัดฝ่ามือใส่ไต้อีซานกระเด็นกลิ้งไปกับพื้นสิบกว่าตลบ ไต้อีซานแกอุตส่าห์ล่อฉันมาจะรีบไปไหน แค่แค่ไต้อีซานเย็นตัวลุกขึ้นตะปูทมิฬสี่เล่มลอยวนรอบตัวอย่าบีบคั้นกันให้มากนัก ถ้าข้าสู้ตายแกก็ไม่รอดเหมือนกัน สู้ตาย แกประเมินตัวเองสูงไปหรือเปล่าอย่าคิดว่าระดับสูงกว่าแล้วจะชนะข้าได้ตะปูสะกดศพทั้งสี่เล่มนี้ไม่ใช่ของเด็กเล่นนะโว้ย อ๋อมันเรียกว่าตะปูสะกดศพนี่เอง มีหน้าถึงเจาะเกราะป้องกันฉันได้ แต่แกคิดว่าฉันกลัวไอ้ตะปูนี่เหรอ ไม่กลัวก็ลองดู ไต้อีซานเร่งพลังไอสังหารเข้มข้นเคลือบตะปูไว้เตรียมยิงออกไป ลองดูก็ลองดูแล้วแกจะต้องตาย แสงสีม่วงรวมตัวกันบนร่างเจียงวี่ก่อตัวเป็นรูปกระถางสามขาขนาดเท่าฝ่ามือ เขาเพิ่งเรียนรู้วิชาติ่งทลายภูผามาหมาดหมาดก็จะใช้ไต้อีซานเป็นเป้าซ้อมมือพอดี ไป เจียงวี่ตวัดลั่นติ่งทลายภูผาลอยออกไปพร้อมเสียงคำรามกึกก้องลมพายุหมุนวนราวกับน้ำป่าหลาก ไต้อีซานรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลมันรีบสั่งการให้ตะปูสะกดศพพุ่งสวนออกไป เครง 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 เสียงโลหะปะทะกันแสบแก้วหูประกายไฟแลบแปลบปลาบ แม้ติ่งทลายภูผาจะเกิดจากพลังปราณแต่ก็แข็งแกร่งดุจวัตถุจริงตะปูสะกดศพไม่อาจต้านทานได้ ตูม ติ่งทลายภูผากระแทกใส่ร่างไต้อีซานอย่างจัง ไต้อีซานกระอักเลือดคำโตร่างปลิวว่อนเหมือนว่าสายป่านขาด เจ้ากระถางเล็กๆนั่นหนักราวกับภูเขาจริงๆไต้อีซานร่วงกระแทกพื้นติ่งร่วงตามลงมาทับร่างมันซ้ำ อึก เลือดสาดกระจายฝุ่นตลับอวนร่างของมันจมลึกลงไปในดินกว่าหนึ่งนิ้ว เจียงวี่ดีใจมากอานุภาพของติ่งทลายภูผาเกินคาดจริงๆนี่แค่ขั้นต้นนะเนี่ย ไต้อีซานกระดูกหักยับเยินอวัยวะภายในฉีกขาดแววตาแห่งชีวิตกำลังมอดดับลง มันไม่เคยคิดเลยว่าจะต้องมาตายด้วยน้ำมือเด็กเมื่อวานซืนแบบนี้ เจียงอวีเดินเข้าไปโดยไร้ความปราณีคนอย่างไต้อีซานตายไปก็ไม่น่าเสียดาย เมื่อกี้ เมื่อกี้มันวิชาอะไรไต้อีซานเค้นแรงเฮือกสุดท้ายถาม เจียงอวียืนสงบนิ่งท่ามกลางความเวิ้งว้างคัมภีร์ที่สร้างเจ็ดวิชา ติ่งทลายภูผา สุดท้ายไต้อีซานก็สิ้นใจ เมื่อเจียงวี่อุ้มเวินฉีอีหวินกลับมาที่รถเฟยเหวยก็มาถึงพอดี เขาไม่สัมผัสถึงไอของไต้อีซานแล้วเจียงวี่ไต้อีซานละหนีไปอีกแล้วเหรอ เฟยเหวยดูเสียดายมาก เจียงวี่ชี้ไปที่ลานรกร้างด้านหลังผมฆ่ามันแล้วคุณจัดการศพต่อที ผมจะพาคุณลุงกลับบ้านก่อน บนรถเวินฝูเหยาขับไปร้องให้ไปถามย้ำๆว่าพ่อจะเป็นอะไรไหม เฟยเหวยเดินไปดูศพไต้อีซานลูบคางพึมพำโดนพลังมหาศาลบดขยี้จนตาย เจ้าหนุ่มนั่นแรงเยอะขนาดนี้เชียว เจียงวี่พาเวินฉีหวินกลับบ้านแวะซื้อสมุนไพรมาต้มให้กิน เวินฉีหวินไม่เป็นอะไรมากพอไต้อีซานตายไอสังหารก็สลายไปเอง เวินฝูเหยาเฝ้าไข้พ่อทั้งคืน เช้าวันรุ่งขึ้นเฟยเหวยมาหาเจียงวี่แต่เช้าตรู่ ปิดคดีแล้วฉันต้องกลับเมืองหลินโจวแล้วล่ะ กลับเมื่อไหร่ คงเที่ยงนี้ มาหาผมเพื่อบอกลาแค่นี้เหรอ เฟยเหวยยิ้มแน่นอนว่าไม่ใช่ฉันมาทวงของหลวงคืน เจียงวี่คืนกุญแจรถให้แต่เฟยเหวยไม่รับ ถ้านายตกลงเข้าหน่วยปราบมารรถคันนี้ฉันยกให้เลยไม่ยึดคืน เจียงวี่ส่ายหน้าขอผมคิดดูก่อน จะลังเลอะไรอีกกลัวฉันหลอกหรือเอาเถอะถ้าว่างก็แวะไปดูสำนักงานเราที่เมืองหลินโจวบ้างนะ ถ้ามีโอกาสจะแวะไปครับ เฟยเหวยรับกุญแจรถคืนอย่างจำใจอ้อขอบใจเรื่องใบขับขี่นะ ถ้าไม่มีเฟยเหวยช่วยเจียงวี่คงต้องสอบใบขับขี่อีกเป็นเดือน ถือเป็นรางวัลที่ช่วยปิดคดีแล้วกัน เฟยเหวยเดินไปสองก้าวก็หันกลับมาบอกได้ไหมว่านายฆ่าไต้อีซานยังไง เจียงวี่อยากไหลไม่ตอบได้ไหม ได้สิ ผู้ฝึกตนทุกคนย่อมมีความลับนายไม่อยากบอกฉันก็ไม่ฝืน โชคดีนะ เมื่อกลับเข้าบ้านเวินฉีหวินตื่นแล้วหน้าตาดูสดใสขึ้น เจียงวี่โล่งใจที่ไต้อีซานเล็งเป้ามาที่เขาไม่งั้นเวินฉีหวินคงตายไปนานแล้ว เจียงวี่เมื่อวานมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เวินฉีหวินจำอะไรไม่ได้เลยหลังจากชายชุดดำเดินเข้ามาในห้อง เจียงอวีจึงเล่าความจริงเรื่องผู้ฝึกวิชามารให้ฟัง เวินฝูเหยาฟังจบก็โกรธทำไมนายถึงเอาความปลอดภัยของพ่อฉันมาล้อเล่นแบบนี้มันอันตรายแค่ไหนรู้ไหม ฝูเหยาอย่าไปว่าเขาเลย พ่อเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำการกำจัดคนชั่วเพื่อประชาชนถือเป็นเรื่องที่ถูกต้องต่อให้พ่อต้องตายก็ถือว่าได้พลีชีพเพื่อชาติ เจียงอวีรู้สึกผิดน้อยลงเมื่อได้ยินแบบนั้น ลูกก็ไม่ได้จะไม่ฟังเหตุผลนะถ้าเขาบอกพวกเราก่อนสักคำ เจียงวี่อธิบายถ้าผมบอกคุณคงทำตัวมีพิรุธใต้อีซานมันเจ้าเล่ห์ ถ้ามันไหวตัวทันแล้วหนีไป การจับมันจะยิ่งยากขึ้น เวินฉีหวินพยักหน้าเห็นด้วยเอาละละเรื่องมันจบไปแล้วลูกอย่าโทษที่เขาเลย เจียงหวีนั่งลงโอบไหล่เวินฝูเหยาแล้วหอมแก้มเธอฟอดใหญ่โดยไม่ให้ตั้งตัว อย่าโกรธเลยนะต่อไปมีอะไรผมจะบอกคุณก่อน เวินฝูเหยาหน้าแดงแปรดทำอะไรเนี่ย พ่อยังอยู่นะ งั้น พ่อไปทำงานก่อนดีกว่าเวินฉีหวินรีบลุกหนี เวินฝูเหยาร้องเรียกพ่อขนูไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้น เธอหันมาค้อนขวับใส่เจียงวี่ดูสิพ่อเข้าใจผิดหมดแล้ว เข้าใจผิดตรงไหนก็ผมหอมแก้มแฟนผมผิดตรงไหน เชอะ ตอนนี้นายยังเป็นว่าที่ลูกเขยตระกูลหานอยู่นะ ก็บอกแล้วไงว่าแค่ละครฉากหนึ่ง แต่หานหญิงไม่ได้คิดงั้นนี่ ฉันว่าฉันต้องไปคุยกับเธอให้รู้เรื่องแล้วเธอก็สะบัดหน้าหนีเข้าห้องไป เจียงวี่ปวดหัวเรื่องตระกูลหานจริงๆยังหาทางออกไม่ได้ จังหวะนั้นหานชยงก็โทรมาบอกให้เขาไปกินข้าวเที่ยงที่บ้านกวนหูดวี เขาไม่มีทางเลือกต้องไปตามนัดเวินฉีหวินใจดีขับรถไปส่งให้ ระหว่างทางเจียงวี่ถามเรื่องหนังสือมั่นเวินฉีหวินบอกว่ายังหาไม่เจอให้รอหน่อย ที่บ้านตระกูลหานเจียงวี่ทำตัวลับๆล่อๆกลัวเจอเฉียนไหล โชคดีที่มันไม่อยู่เขาจึงเข้าไปได้อย่างสบายใจ หานหญิงไปเรียนที่บ้านมีแค่หานชยงกับหานเทียนหมิง กินข้าวไปได้สักพักหานชยงก็เข้าเรื่อง เจียงวี่ตระกูลหานเรามีลูกสาวคนเดียวคือน้องหญิงธุรกิจของหานกรุ๊ปยังไงก็ต้องตกถึงมือหนูซึ่งก็หมายถึงตกถึงมือหลานด้วย ฉันกับว่าที่พ่อตาของหลานปรึกษากันแล้วว่าจะให้หลานไปฝึกงานที่บริษัทลูกของเราสักหน่อย หานเทียนหมิงเสริมเห็นว่าหลานไม่มีพื้นฐานเลยต้องเริ่มจากระดับล่างสุดเราเตรียมตำแหน่งพนักงานขายไว้ให้ งานขายเนี่ยแหละฝึกคนได้ดีที่สุด เจียงหวิงเป็นไก่ตาแตกอะไรนะ ให้ผมไปเป็นเซลล์ เห็นผมว่างมากเหรือไง เขาคิดในใจฉันเป็นเครื่องมือของหานหญิงนะไม่ใช่เครื่องมือของตระกูลหาน หานชยงอธิบายน้องหญิงเพิ่งเข้ามหาลัยต้องโฟกัสเรื่องเรียน แต่หลานว่างอยู่ก็ไปเรียนรู้งานไว้ก่อน เจียงวี่แย้งในใจฉันเป็นถึงยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งเทียนอวินน่าให้ไปเป็นเซลล์เนี่ยนะ แล้วที่หานกรุ๊ปคงไม่มีใครไม่รู้จักผมไปที่นั่นก็คงโดนประเคนอย่างกับไข่ในหินจะไปฝึกอะไรได้ หานเทียนหมิงดักคอเราเลยจะส่งหลานไปทำงานที่เมืองหลินโจว ฉันจดทะเบียนบริษัทไว้ที่หลินโจวฉันเป็นตัวแทนทางกฎหมายแต่คนบริหารจริงๆคือเพื่อนฉันนอกจากผู้บริหารระดับสูงแล้ว ไม่มีใครรู้ว่าเกี่ยวของกับหานกรุ๊ป เจียงวี่ปฏิเสธผมว่าผมไม่เหมาะกับงานขายหรอกครับ หานเทียนหมิงขมวดคิ้วเริ่มไม่พอใจหานชยงรีบเกลี้ยกล่อม ลองไปดูเถอะเราไม่ได้จะให้หลานไปลำบาก แค่อยากให้เรียนรู้ระบบธุรกิจฝึกการเข้าสังคม หานเทียนหมิงตัดฉันเช่าบ้านที่หลินโจวไว้ให้แล้วตำแหน่งก็เตรียมไว้แล้วเตรียมตัวเดินทางได้เลย เจียงวี่อึดอัดใจนี่มันมัดมือชกชัดๆหานชยงเสริมค่าครองชีพที่หลินโจวสูงกว่าที่นี่หน่อย นอกจากเงินเดือนแล้วฉันจะให้ค่าขนมเพิ่มเดือนละหนึ่งหมื่นหยวน เจียงวี่ตาโตเอาเงินมาล่อเหรอ ไม่อยากรอเอาหนังสือมั่นของตระกูลเวิร์แล้วเหรอ เจียงวี่คิดว่าไปหลินโจวก็ดีเหมือนกันจะได้ไปตามหาคู่มั่นคนต่อไปด้วย แถมได้เงินใช้อีกเขาเลยตกลง กินข้าวเสร็จเขารีบไปบ้านเวินฉีหวินเพื่อหาหนังสือมั่น เวินฉีหวินไปทำงานแล้วบอกให้เขาหาเองในห้องเก็บของ ห้องเก็บของรกมากแต่ด้วยสัมผัสวินเขาเจอหนังสือมั่นในกล่องไม้เก่าๆใต้กองของ เขาลองเอาหนังสือมั่นสองใบมาต่อกันแต่ลวดลายด้านหลังกลับไม่ต่อเนื่องกันเลย สงสัยต้องหาให้ครบเก้าใบถึงจะรู้เบาะแสแผนที่ เช้าวันรุ่งขึ้นหานชยงโทรมาแต่เช้าบอกว่ารถมารับแล้ว เจียงวี่บอกลาเว่นฝูเหยาเธอเองก็เห็นด้วยให้เขารีบไปจัดการเรื่องถอนมั่นคนอื่นๆเจียงอวีเดินทางสู่เมืองหลินโจวพักที่ลี่จิงไหวหยวนคอนโดที่หานเทียนหมิงเช่าไว้ให้ ห้องตกแต่งพร้อมอยู่เขาโทรหาหลินซีบอกว่ามาถึงแล้ว หลินซีนัดมาหาเขาคืนนี้เพื่อรักษาอาการป่วย ทุ่มตรงหลินซีมาตามนัดครั้งนี้เธอไม่ได้ปิดบังใบหน้าดูเหนื่อยล้านิดหน่อย พักที่นี่เหรอเป็นถึงเขยตระกูลหานทำไมไม่อยู่ที่หรูๆกว่านี้ล่ะหลินซีแซว รักษาในห้องไหนดี เจียงวิพาเธอเข้าห้องนอนทำการฝังเข็มและนวดรักษา ยินดีด้วยนะที่ได้เป็นยอดฝีมืออันดับหนึ่งแห่งเทียนอวิน ขอบคุณครับต้องเรียกว่ายอดฝีมือด้านวรยุทธ์มากกว่า ต่างกันยังไงเหรอ เจียงวี่ไม่ได้อธิบายละเอียดในโลกผู้ฝึกตนเขายังถือว่าอยู่ระดับล่าง เช่าบ้านที่นี่ก็อยู่นานเลยเหรอ คงประมาณสามเดือนมาหางานทำเลี้ยงชีพนะ หลินซีหัวเราะล้อเล่นนะเขยตระกูลหานต้องหางานเองด้วยเหรอ ก็งานที่ตระกูลหานหาให้นั่นแหละ คืนนั้นผ่านไปอย่างเรียบง่าย เช้าวันรุ่งขึ้นมีโทรศัพท์จากหยางอวีผู้จัดการบริษัทซ่านสุยแชนชวยโซมาตามตัว เสียงเธอแข็งกระด้างสั่งให้เขามารายงานตัวก่อนสิบโมงครึ่ง เจียงวี่ใส่สูทผูกไทไปที่บริษัทซึ่งอยู่ห่างไปแค่สองช่วงตึก บริษัทนี้ขายอุปกรณ์การแพทย์ เขาไปที่ฝ่ายบุคคลกรอกใบสมัครแล้วถูกส่งไปที่แผนกขาย ผู้จัดการแผนกขายชื่อเหมียวเจี้ยนชายวัยกลางคนหัวล้านลงพุง เหมียวเจี้ยนมองเจียงวี่ด้วยสายตาเหยียดเหยียด จบมหาลัยไหนมา ไม่ได้เรียนมหาลัยครับ ประสบการณ์ทำงานล่ะ ไม่มีครับ เหมียวเจี้ยนหน้าบูดรับเด็กเส้นมาอีกแล้วนอกจากหล่อก็ไม่มีดีอะไรเลย เขาตะโกนเรียกเสี่ยววี่อยู่ไหม หญิงสาวคนหนึ่งวิ่งมาบอกว่าเสี่ยวอวีไม่อยู่ เมียวเจี้ยนสั่งงั้นบอกเธอว่ามีเด็กใหม่มาให้เธอเป็นพี่เลี้ยงสอนงานด้วย ผู้จัดการคะ เสี่ยววี่เธอ เออนะ สั่งให้ทำก็ทำไปเถอะ หญิงสาวคนนั้นชื่อหลิวซานซานพาเจียงอวีไปที่โต๊ะทำงาน ฉันชื่อหลิวซานซานนะยินดีต้อนรับโต๊ะข้างๆนี่ของเสี่ยวอวี ขอบคุณครับ ฉันส่งข้อความบอกเสี่ยวอวีแล้ว เธอเป็นคนแปลกๆหน่อยนะชอบพูดจาเพ้อเจ้ออย่าไปถือสาเลย แปลกยังไงครับ ก็งานเราต้องไปโรงพยาบาลบ่อยๆยายนั่นชอบทักว่าตรงนั้นมีผี ตรงนี้มีวิญญาณบรรยายเป็นฉากๆจนเพื่อนร่วมงานคนอื่นหนีหมดแล้ว อ้าวแล้วทำไมไม่ไล่ออกล่ะ ก็ยอดขายเธอถึงเป้าตลอดแถมชีวิตก็น่าสงสารพ่อแม่ตายหมดเหลือตัวคนเดียวตั้งแต่เรียนมัธยม ยี่สิบนาทีต่อมาเจียงวี่ก็ได้เจอเสี่ยวอวี เธอตัวเล็กสูงแค่ไหล่เขาผมสั้นดัดลอนหน้าตาน่ารักเหมือนตุ๊กตาดวงตายิ้มเป็นสะอิ ดูยังไงก็น่าเอ็นดูไม่เหมือนคนสติไม่ดีเลยสักนิด แต่พอยิ้มให้หลิวซานซานแล้วหันมาเจอเจียงวี่รอยยิ้มก็หุบลงทันที ทำไมต้องให้ฉันมีคู่หูด้วยพี่ซานซานก็รู้นี่นา คำสั่งผู้จัดการเมียวจะช่วยสอนงานเขาหน่อยนะ เสี่ยววี่ถอนหายใจหันมามองเจียงวี่ฉันกำลังจะไปคุยงานพอดี นายจะไปไหม หลิวซานซานขยิบตาปริบๆบอกให้เจียงวี่ปฏิเสธ แต่เจียงวี่กลับตอบตกลงง่ายๆทั้งคู่ลงมาซื้อซาลาเปากินกันข้างล่าง เสี่ยวอวีดูสนิทกับป้าคนขายมาก นี่เพิ่งตื่นเหรอ ไหนบอกพี่ซานซานว่าออกไปหาลูกค้าแล้วเจียงวี่จะผิด ดูไม่ออกเหรอว่าโกหกใครๆเขาก็ทำกันเวลามาสายเสี่ยววี่ตอบหน้าตาย เจียงวี่ถึงบางอ้ออ๋อ สอนงานตั้งแต่วันแรกเลยนะเนี่ย ไปโรงพยาบาลไหนกันครับ เสี่ยววี่มองเขาแปลกๆนี่พี่ซานซานเล่าเรื่องฉันให้ฟังแล้วใช่ไหม ก็นิดหน่อย ปกติคนอื่นรู้เรื่องฉันก็หนีกันหมด นายเป็นคนแรกเลยนะที่ถามว่าจะไปโรงพยาบาลไหน วันนี้ไม่ไปโรงพยาบาลนัดลูกค้าไว้ที่ร้านกาแฟ เจียงวี่ดูผิดหวังอ้าวทำไมไม่ไปล่ะ ถามจริง อยากไปโรงพยาบาลขนาดนั้นเลยเหรอ เปล่าแค่อยากรู้เฉยๆสิบโมงครึ่งพวกเขาไปเจอหยินจื้อหัวหน้าฝ่ายจะซื้อโรงพยาบาลเหรินเหอ หยินจื้อเอาแต่จ้องหน้าอกเสี่ยวอวีตาเป็นมัน พอเห็นเจียงวี่มาด้วยก็ทำหน้าไม่พอใจรีบตัดบทขอตัวกลับ วันนี้ไม่สะดวก เดี๋ยวค่อยนัดกันใหม่นะเสี่ยวอวี เสี่ยวอวีบ่นอุบเสียเวลาชะมัด เจียงวี่บอกหมอนั่นไม่ได้มีธุระหรอก แค่มีผมมาด้วยเลยทำรุ่มร่ามไม่ได้ต่างหาก ฉันรู้หน้าเป็นเซลล์มาสองปีเจอแบบนี้บ่อยรับมือได้สบาย กินกาแฟเสร็จเจียงวี่ถามต่อไปหาลูกค้าที่อื่นต่อไหม ขยันจังนะพ่อคุณกลับบ้านนอนดีกว่า ฮะ กลับบ้าน แยกย้ายกันตรงนี้แหละ ตอนเย็นค่อยกลับไปตอกบัตรที่บริษัทไปล่ะ เสี่ยวอวีเดินหนีไปดื้อๆทิ้งเจียงวี่ยื่นงง พนักงานดีเด่นประสาอะไรวะเนี่ย แต่ก็ดีเจียงวี่จะได้มีเวลาตาหาถังชิงวูคู่มั่นคนต่อไป เขาตระเวนหาข่าวทั้งบ่ายแต่คว้าน้ำเหลว หกโมงเย็นเขากลับไปตอกบัตรเลิกงานเจอเสี่ยวอวีที่เปลี่ยนชุดแล้วมายืนรอตอกบัตรเหมือนกัน หัวหน้าทีมชื่อหยวนชวนชวนทุกคนไปกินเลี้ยงต้อนรับเจียงวี่ เสี่ยววี่ปฏิเสธทันควันโทษทีนะเย็นนี้ฉันมีธุระ ธุระอีกแล้วไปจับผีหรือไงหยวนชวนประชด เชื่อไหมล่ะเสี่ยววี่สวนกลับ ทุกคนหน้าเสียหลิวซานซานซุบซิบนั่นไงอาการกำเริบอีกแล้ว แต่เจียงอวีเชื่อในโลกนี้มีผู้ฝึกตนก็ต้องมีวิญญาณ เสี่ยววี่รีบตอกบัตรแล้วเดินออกไปอย่างรวดเร็ว เจียงวี่สงสัยใครรู้รีบวิ่งตามลงไปดู แต่เสี่ยวอวีหายตัวไปไวมากเขาตามไม่ทัน เจียงวี่กลับมาที่ห้องพักฝึกวิชาตามปกติ เช้าวันต่อมาเจียงวี่ไปเข้าประชุมเช้าที่บริษัท มีการเต้นปลุกใจตะโกนคำขวัญเจียงวี่เห็นแล้วเพลียจิต เขาตัดสินใจว่าจะไม่เข้าประชุมเช้าอีก เสี่ยววี่ยังไม่มาหลิวซานซานบอกว่าถ้าใครถามให้บอกว่าไปหาลูกค้า สิบโมงเสี่ยววี่ถึงจะโผล่หัวมา ตายังปรือเหมือนคนอดนอน อรุณสวัสดิ์เธอทักทายแล้วเก็บของใส่กระเป๋า จะไปไหนอีก เพิ่งมาก็สายแล้วนะ เรื่องข้าวเที่ยงค่อยว่ากันลงไปหาอะไรกินรองท้องก่อนฉันเลี้ยงเอง ขอบคุณครับแต่ผมกินมาแล้ว